ป่าวสักเคชุมนุมเทวดา สุนันตุพนโต เยเทวาสังฆาสมาคตาดุราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาติราชเจ้าเป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนทะลงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรแย่งพุงพุ่นตนลัดสมีหุงเวหา พาลาหูอาสุรินทราตนมืดฟ้ามงมืดนาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาสาท ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลัทธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปขาพญากุเวลุลัดเจ้าเป็นเข้าเป็นเงาแก่เทพดาทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ ทุกผู้ผาสัตตาบัวละพันจึงพร้อมกันมาถวายบาท ทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและหลิงลำทวนพร้อมพำจากขูวิญญาณตนทะลงวิมานเยี่ยมฟอ กับทั้งพญายมมาลาดเจ้าหอดาดีนางทอลานีนอนแนบน้ำทวนทุกธรรมนางน้อยเมฆลา อันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองโคนในวังวนและยานน้ำทุกเทือนธรรมหินผา ในไพนาย่านกวงขวงเขตพื้นแผ่นปัทภีโปขอลานีและยอมยา ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสร้างหลวงกวงและหลวงฮีไตลีพี เหนือผาแดผาด่างกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยากำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพดาเจ้าทั้งหลาย ตนหักษายังพระธาตุพนมบรมมาเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขาเทพดาเจ้าตนหักษา ยังจตุปาทาพระบาทผู้น้ำลอดอาจน้องหันหลวงกับทางปวงเทพดาตนหักษา บวรพุทธศาสนา ในขอบเขตคันธสีมาขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฝูงข้าทั้งหลายจักกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทินสัพเพเทวา สักกัจจังอาราธนังกโร มา สักเคกาเมจารุเป คิริสิขรัตเตจันตลิเควิมา เน ทิเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคะหะเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลัทธลวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวตังสุนันตุ อายาจนะกะโลอายัมพทันตา อายาจนะกะโล อายัมพทัน ตา อายาจนะกะโล อายัมพทัน ตา